ครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนครับผม มื้อนี้มาเก็บบรรยากาศอยู่บ้าน ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม ก็บ่แม่นอยู่บ้านหรอกว่าบ้านก็อยู่ข้างในผมครับผม อันนี้อยู่ข้างๆข้างทาง เป็นหนองน้ำสาธารณะครับผม ส่วนหมู่บ้านก็อยู่ทางนี้ หมู่บ้าน ส่วนป่านี่ก็ เป็นหน้าครับผมหน้าที่ผม คือถ่ายคลิปลงว่า มารับจ้างพ่นปุ๋ย ก็เฉลยเกี่ยวแล้วครับผม เริ่มงอเริ่มอ่อนแล้ว เริ่มปลายเหลืองแล้ว ไปครับผมผมถ่ายเบิ่งไกลๆ เริ่มเหลืองแล้วครับผมปลายเริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง แต่เขาปนหลายพี่น้อง เขาปนเขาแดงหลายเป็นหน่อย ปนเขาไม่น้อยหลายครับผม เขาเม็ดเล็ก สูงสูงกว่าเขาเนี่ยแม่นหมดเลย ถ้าเป็นเขามะลิ105นี่ครับมันสีเหลืองแล้ว ปลายเริ่มเหลืองเพราะเขาเมาแล้ว นี่ครับผม เขาปุนพี่น้องเขาปุน ใครมาใกล้ๆเห็นบ่นี่ เก็บบรรยากาศ ยามแลงครับผม สูงถ่วมหัวมันเด้อพี่น้องนี่เขานี่ มีคนนอนอยู่ว่าอยู่นี่ ผู้ใดมากางเต็นท์นอนอยู่ กางเต็นท์กลางสนาม นี่มาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ช่วงประมาณ5 โมงครับผม มีคนก็เริ่มขึ้นแล้วผม ผมจะปลูกมันแล้ววันเสาร์นี่ครับผม ประมาณ9 โมงครับผม ปลูกมันอยู่หน้าแล้วก็ ตัดหญ้าให้งัว เดี๋ยวเขามาบ้านวันหันนี่ ว่าอยากกินข้าว ทางนี้ว่ามัน จังใดก็เลยออกมาเบิ่งครับผม เป็นของ ญาติพี่น้องกันแหละครับผม เป็นของน้องเมีย เขางามอยู่หรอกแต่ว่าอีกท่านหนึ่ง ทั้ง ข้างๆกัน เราเกี่ยวร่วงครับผม ว่าเขาอันนี้ว่านที่หลัง ช่วงที่บ้านก่อนเพราะว่า เวลาถ้าฝนดีนี่แถวนี้ท่วมหมดครับผมนี่ หน้าแถวนี้ท่วมหมด เพราะว่ามันเป็นที่รับน้ำตรงนี้เป็นแอ่งกระทะ อันนี้ก็เป็นของสาธารณะครับผมนี่ เนื้อที่ก็หลายเติบอยู่พี่น้อง เนื้อที่ก็ประมาณ ไม่ถึง60 ไร่หรอกครับของสาธารณะนี่ บ่60กับ80หรอกครับผม เพราะว่ามันจากที่ผมยืนอยู่นี่ครับ พูดแล้วครับไปหอดประปาหอด ถนนพุ่นล่ะ แล้วก็กว้างก็ แต่แค่หน้านี่ครับผม แค่หน้าหมู่บ้านเขานี่ แล้วก็ขึ้นไปหอดพุ่นหอดไอ้ที่เขาขุดไม้ครับผมเห็นว่าถ้าเห็น ถ้าท้ายก็เห็นคู่แดงๆครับผม พูดครับเป็นคู่แดงๆ พูดครับฮอดพูดแล้ว ก็ไกลเติบอยู่ครับผม ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็ เก็บบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ